สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสีเขียวเมืองปายตลาดประชามาม่ากรีนมาร์เก็ตจะเปิดทุกๆวันเสาร์นะคะ ที่นี่จะเป็นแหล่งรวมสินค้าออร์แกนิก หรือสินค้าอินทรีย์นะคะเพื่อสุขภาพของทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวจะนำชม ด้านในนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เทเอาน้ำ
อันนี้กี่บาทอะ
นี่คืออะไร
แครอท
Yes.
เราจะขอทุกท่านนำชมหลักการของเรานะคะในการ ก่อเกิดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทางการเกษตรที่จะมาสู่ ชุมชนหรือว่าชุมชนตลาดสีเขียวแห่งนี้นะคะ ทุกท่านเห็นคือเราทุกคนน้อมนำศาสตร์พระราชานะคะเข้าสู่ ทั้งเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะและแนวทางการดำเนินชีวิตแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โดยนำหลักการของทางการเกษตรนะคะ ในเรื่องของกสิกรรมธรรมชาตินะคะเข้าสู่การทำพื้นที่ของฟาร์มของทุกๆคนที่มาที่นี่ และนอกจากนั้นเรายังมีองค์ความรู้ของเกษตรอินทรีย์นะคะ เป็นองค์ความรู้ในการ พัฒนานะคะสินค้าทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์มาที่นี่ค่ะบูธแรกของเราวันนี้นะคะ อันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาจากศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียงอ่านก่อนนะคะ วัดพระบรมธาตุดอยผาส้มอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ นี่อันนี้เป็นกางเกงของเขานะคะ เราจะมีชุดทำฟาร์มแบบนี้นะคะ และเราก็จะมีนะคะสินค้าที่มาจาก ขบวนบุญดอยผาส้มนะคะ กาแฟฮักป่ามีชาดอกไม้ชาดอกกุหลาบ ข้าวนะคะข้าวจากขบวนบุญเรามาชมบูธต่อไปกันเลยนะคะ บูธต่อไปคือเป็นเรื่องของฐานในเรื่องของ ก่อนอื่นจะนำเรียนก่อนนะคะว่าเราสามารถที่จะพัฒนาฟาร์มของเรานะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ ซึ่งต้นแบบที่มาวันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในสวนโกโก้นะคะ ทุกท่านคะอันนี้เป็นต้นแบบของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มาจากสวนโกโก้ฟาร์มนะคะอันนี้เป็นของธัญทิพย์โกโก้ฟาร์มนะคะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเขาทำฟาร์มเองนะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาจาก homemade นะคะเพื่อการเพิ่มมูลค่าค่ะในบูธนี้ก็จะมีการนำเสนอในเรื่องของกระบวนการของการแปรรูปโกโก้นะคะการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ แบบ homemade แล้วก็หลักการของการทำแคมปิ้งในสวนนะคะว่ามีการให้บริการอย่างไรนะคะ ซึ่งการบริการของเราก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะและเซิร์ฟด้วยอาหารที่มาจากท้องถิ่น และโกโก้ฟาร์มของเราก็จะมีกิจกรรมการ learning นะคะก็คือเป็นคอร์สการเรียนรู้ตั้งแต่การปลูกโกโก้ยันถึงการแปรรูปโกโก้เลยแล้วลูกค้าทุกท่านสามารถที่จะตั้งแคมป์ในสวนได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะทุกท่านก็จะได้เห็นนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่ไม่ใช่มีเฉพาะโกโก้ในฟาร์มนะคะเราสามารถปลูกร่วมกับพืชนะคะท้องถิ่นต่างๆ มากมาย ดังนั้นวันนี้เราก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์นะคะที่มาจากโกโก้ และผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลิตผลทางการเกษตรค่ะนะคะ สามารถนำชมในบูธตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งมีมากมายนะคะ ทั้ง พริกกาเรียงนะคะ ทั้งชานะคะ ทั้งชาดอกไม้นะคะ กระเทียมโทนนะคะ กระเทียมแปรรูปและก็ผงปรุงรสที่มาจากใบเฟิร์นป่านะคะ ซึ่งมาจากป่าที่ล้อมรอบนะคะ พื้นที่ฟาร์มของเรานะคะเราสามารถที่จะเอามาแปรรูปได้หมดเลย ต่อไปตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของ การเพาะต้นกล้าและก็ การปลูกพืชต่างๆ ในระบบของอินทรีย์หรือกสิกรรมธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีองค์ความรู้มีต้นโกโก้นะคะที่มาจาก เขาเรียกว่าเมล็ดโกโก้ที่มีอายุมากกว่านะคะ6 ปีนะคะจากต้นโกโก้นะคะ ของบ้านเราอำเภอปายนะคะว่ามีกระบวนการในการเพาะเมล็ดอย่างไรจนถึงการไปปลูกนะคะ และเราก็ยังมีหน่วยร่วมของ Young Smart Farmer จังหวัดแม่ฮ่องสอน JJ Farm นะคะ ซึ่งวันนี้ JJ Farm เอาอะไรมาบ้างคะวันนี้ค่ะ
กล้วยกับแชมพูแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
นะคะมีทั้งกล้วยนะคะ อันนี้กล้วยนี่ JJ Farm ปลูกเอง กล้วยหอมทองนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาจากนี่คือแชมพูเนาะมาจากสมุนไพรนะคะ ในอะไรคะในท้องถิ่นชุมชนของ JJ Farm ฝรั่งชอบมากเลยค่ะนะคะ พวกสินค้าออร์แกนิกเหล่านี้นะคะ พี่จิรานะคะ พี่กางนะคะ พี่กางเป็นคนปลูกเอง แล้วก็เอามาขายเองนะคะแรกเราเปิดมา 4 สัปดาห์วันนี้น้องมาแจมด้วยนะคะ
เพิ่งเด็ดมาตอนเช้า
เพิ่งเด็ดมาตอนเช้า อันนี้ชื่อว่าผักอะไรคะเนี่ย
ผักสลัด
สลัดนะคะเนาะ สลัดแก้วนะ แตงกวาปลูกเองหรือเปล่าลูก
ปลูกเอง
เก่งมาก ใครสอนลูกปลูก
อ๋อแม่
อ๋อแม่ของคนนี้สอนนะคะ แล้วฟาร์มลูกอยู่ตรงไหนคะลูก
ไทยเซ็น
ไทยเซนนะคะ นี่จากไทยเซนค่ะ ชุมชนบ้านเมืองน้อย กลุ่มเกษตรอินทรีย์ มีโฮมสเตย์ด้วยไหมคะคุณลุง มีโฮมสเตย์บ้านเมืองน้อยด้วยนะคะ วันนี้ที่เห็นคือหมดแล้ว ขายดีทุกอาทิตย์นะคะ
ชวินสมศักดิ์นะครับก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งของมูลนิธิปายซีดลิงนะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ ทางธุรกิจให้กับเครือข่ายเกษตรกรอินทรีย์นะครับผมก็สำหรับมูลนิธินี้นะครับก็ตั้งมาประมาณ 5 ปีนะครับผมเพื่อจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ของอำเภอปายครับ แล้วก็เราก็มีทำงานร่วมกับทางชุมชนเมืองน้อยนะครับเป็นพื้นที่นำร่องของมูลนิธิตอนนี้นะครับก็มีสมาชิกประมาณ
ค่ะ
20 ครัวเรือนได้นะครับที่เข้ามาร่วมปรับเปลี่ยนการผลิตจากที่เคยปลูกแต่พืชเชิงเดี่ยวเนี่ยมาปลูกพืชอินทรีย์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีผลผลิตออกมาแล้วก็มาส่งเสริมเรื่องการตลาดให้เขาด้วยนะครับอย่างน้ำพริกอันนี้ที่ทำนะครับก็ส่วนผสมทั้งหมดอ่ะมาจากที่เมืองน้อยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นน้ำพริกที่ใช้ส่วนผสมออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นวีแกนด้วยครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยที่ทางโครงการพัฒนาขึ้นมา ครับ
เจ้าของสวนส้มอินทรีย์นะคะอันนี้รู้สึกว่ามีการรับรองจากศูนย์ความเป็นเลิศ นะคะด้านกัญชาและเกษตรอินทรีย์นานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ตรวจสารตกค้าง
ค่ะ
ไม่พบ
ตรวจสารตกค้างแล้วไม่พบเลยได้ประกาศนียบัตรตรงนี้ออกมานะคะคุณลุงคะวันนี้เอาอะไรมานำเสนอบ้าง
ก็มีส้มมี
ค่ะ
ขิงครับ
ขิงอันนี้คือปลูกเองที่สวนที่ไหนคะ
ที่บ้านแม่นะ
ค่ะคือนี่คือเป็นเขาเรียก shop นะ shop การขายผลไม้สดๆจากฟาร์มซึ่งเป็นของพี่นิตยานะคะเดี๋ยวให้พี่นิตยาอธิบายเกี่ยวกับสินค้าของตัวเองหน่อยเนาะว่ามีอะไรบ้างแล้วทำอะไรบ้างนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็แนวนี้แหละค่ะป้ายที่ทำตั้งแต่3-4 ปีที่แล้วก่อนโควิดแล้วมั้ง
ค่ะ
ค่ะ ก็คือพืชผักผลไม้ในสวนอินทรีย์เพราะว่าที่บ้านอ่ะ ก็ทำฟาร์มอินทรีย์เนาะ
ค่ะ
หยุดใช้เคมีทุกชนิด ทุกอย่างก็จะเป็นอินทรีย์หมด
ค่ะ
ก็ทำ
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะคะในการก่อกำเนิดนะคะผลิตภัณฑ์ หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์ของเรานะคะอันนี้เป็นหน่วยสนับสนุนจากนะคะ ผลิตภัณฑ์ชีวพันธุ์นะคะจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านกัญชาและเกษตรอินทรีย์นานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่
ชื่อป้าจายค่ะ อยู่ที่นี่มา6-7 ปีแล้วค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ต้องให้
เมื่อก่อนทำตลาดสีเขียวชื่อ Going Green กับอะไรนะสวนผักคนเมืองอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็มาอุดหนุนกันพยายามมาทุกเสาร์อาทิตย์ ผักอะไรต่ออะไรรสดีหมดเลย
ค่ะสดจากฟาร์ม
โกโก้ดีมากค่ะสดมากขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำสิ่งนี้ให้กับชาวปาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราทำจากเปลือกหุ้มเมล็ดของโกโก้ เวลาเรา ทำสีเมล็ดโกโก้แล้วอะค่ะ มันจะมีแบบ มีเปลือกโกโก้เยอะมาก ดังนั้นเราอยากให้ zero waste เนาะ อยากให้มันแปรรูปได้ ดังนั้นเราก็เอาไอ้เศษผงเล็กๆนะคะ มาทำเป็นสครับ วิตามินอ e จากเมล็ดโกโก้ค่อนข้างสูงกว่าเมล็ด น้ำมันเมล็ดพืชแบบอื่น ดังนั้นแทบไม่ต้องเติมวิตามินอ e เลยนะคะ เราก็เลยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้
พอดีว่ามาที่นี่คืออันนี้ใจจริง
เราจะต้องทำเร่งให้มันเป็นช็อกโกแลตบาร์นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่แบบขายได้ดีและราคาแพงเห็นไหมครับ เนื้อมันจะเนียนเรียบ สวยเงาคือในโกโก้อะในเมล็ดเนาะในเมล็ดอย่างเงี้ย โกโก้อะมันจะมีไขมันอยู่ข้างใน อันนี้แล้วแต่ว่า ความแตกต่าง ของแต่ละพื้นที่อย่างทางบ้านเราอ่ะไขมันมันจะน้อยกว่า แต่ว่าทางใต้ไขมันเยอะกว่าอันนี้ชัดเจนใช่ป่ะอุณหภูมิช็อกโกแลตนิดเดียวแต่ว่าเราสร้าง ก็คือ ผมใส่แล้วเนาะใส่ อันนี้ผม จับอันนี้แช่ แช่ใหม่เลยครับช่วง วิทมันจะลงไปที่
เอาช็อกโกแลตมาฝาก อาจจะถ่ายลงมา
ถ้ามันวิธีคืออย่างนี้ครับ ความก่อน แล้วก็ ห่อ บีบขึ้นมา โอ้ลื่นลื่น ค่อนข้างจะเงาเลยแล้วเวลาห่ออย่างเงี้ยครับ ห่อ ตรงนี้นิดนึงนี่หัวท้าย นี่ขอบมันแบบว่า มันจะใส่มือขวาเนาะ ทีนี้ห่อฟอยล์ได้แล้วเอาไปใส่กล่อง จะใช้กระดาษ เปิดดูได้ครับเปิด สวยงามสวยงามของเขาเนี้ย